สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวแปลกๆ ที่เรียกได้ว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับในช่วงสงครามเย็นนั่นเองนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเราทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วกันถูกไหมเลยครับว่าสงครามเย็นเนี่ยคือสงครามเย็นที่เกิดขึ้นเมื่อยุคแบบว่า 60 ยุค 70 นะครับผมที่เกิดขึ้นมานะครับโดยความขัดแย้งนี้ก็เป็นความขัดแย้งระหว่าง2มหาอำนาจนะครับผมนั่นก็คือทางฝั่งของอเมริกาเองกับสหภาพโซเวียตนั่นเองครับทางอเมริกาเนี่ยมีหน่วยไหนนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นหน่วยข่าวกรองเลยที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกันดีมากๆไม่ว่าจะเป็นจากหนังหรือว่าจากนิยายจากการ์ตูนหรือจากเรื่องจริงเองก็ตามนั่นก็คือ CIA ถูกไหมครับส่วนทางฝั่งของสหภาพโซเวียตเองเนี่ยก็มีหน่วยที่ขึ้นชื่อที่คอยจัดการหาข้อมูลเป็นเหมือนสายลับสุดดังเลยนะครับนั่นก็คือหน่วย KGB ถูกไหมนอกจากปฏิบัติการการแข่งขันกันทางด้านเทคโนโลยีแล้วเนี่ยนะครับผมเรื่องสงครามนิวเคลียร์แล้วนะครับการส่ง spy สายลับมาหาข้อมูลกันและกันเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทำกันอยู่เป็นประจำเลยในหนังเนี่ย pop culture อะไรต่างๆอย่าง Stranger Things เองเราก็จะเห็นถูกป่ะว่ามีพวกโซเวียตเนี่ยแอบลอบเข้ามาเป็น spy ในอเมริกาเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับหรือแม้แต่ใน Black Widow เองก็ตามเนี่ยก็มีเหตุการณ์แบบนี้ในเรื่องจริงๆเองก็มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทางฝั่งโซเวียตส่งสายลับมาก็เยอะทางอเมริกาเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะส่งสายลับไปหาข้อมูลทางฝั่งโซเวียตมาบ้างแน่นอนเลยครับผมการส่งสายลับไปแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่จะเล็ดลอดสายตาของหน่วยข่าวกรองของประเทศนั้นๆไปได้นะครับทางอเมริกาเองอ่ะ CIA เองเนี่ยในช่วงปี 1977 ถึง 1979 เองก็มีความพยายามที่จะส่งเนี่ยนะครับผม spy เข้าไปสู่กรุงมอสโกเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเลยแต่เรียกได้ว่าก็ประสบความล้มเหลวอยู่หลายครั้งหลายคราเลยครับหน่วย KGB เนี่ยรัดกุมมากๆจริงๆนะครับผมแล้วเรียกได้ว่าจับตาการเคลื่อนไหวของ CIA ทุกฝีก้าวเลยครับเรียกได้ว่าการดำเนินภารกิจลับอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ยากมากๆแล้วยิ่งเป็นในมอสโกเนี่ยยิ่งแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยเรียกได้ว่าในเมืองมอสโกเองอ่ะมีหูมีประตูเป็นของ KGB อยู่แทบทุกที่เลยครับแต่จนแล้วจนรอดนะครับผมสายลับ CIA ที่ขยับตัวไม่ได้เลยเนี่ยจะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดครับตัวของหน่วยลับ KGB มองได้ไปหมดเลยก็ต้องคิดหาวิธีที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเอาชนะนะครับผมสามารถสยบแล้วก็จัดการการสอดแนมของพวกหน่วย KGB พวกนี้ได้สักทีและสุดท้ายพวกเขาก็ปิ๊งไอเดียมาได้นะครับผมโดยตัวของวอลเทอร์แม็กอินทอสหัวหน้าแผนกปลอมตัวของ CIA เนี่ยก็ได้ลองแผนสุดบ้าบิ่นนะครับผมโดยการให้ตัวของศิลปินนะครับที่ชื่อว่าจอห์นเชมเบอร์เนี่ยเขาคนนี้เป็นช่างแต่งหน้าที่มีฝีมือเป็นอย่างมากนะครับผมในการประดิษฐ์ตุ๊กตาที่เรียกได้ว่าเอาตุ๊กตายางตุ๊กตาแบบ sex toy เนี่ยนะครับผมตุ๊กตาแบบ sex doll ครับผมตุ๊กตาที่เอาไว้สำเร็จความใคร่เนี่ยเอามาดัดแปลงนะครับผมกลายเป็นอุปกรณ์ปลอมตัวเพื่อหลอกทางหน่วย KGB นั่นเองครับว่านั่นน่ะคือสายลับ CIA แต่แท้จริงแล้วในระหว่างที่ตัวของหน่วย KGB เนี่ยได้สอดแนมและคอยจับตาดู หุ่นตัวนั้นอยู่เนี่ยสายลับตัวจริงของ CIA ก็จะได้ไปสามารถทำภารกิจอื่นๆได้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นแผนที่อาจจะฟังดูแปลกๆแล้วก็ไม่น่าจะได้ผลนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ได้มีการประดิษฐ์ต้นแบบของหุ่นปลอมนี้ออกมาที่ชื่อว่า Jack in Box นั่นเองครับก็เป็นหุ่นที่เรียกได้ว่าใช้งานได้สะดวกเพราะมันเป็นหุ่น sex toy ที่ไม่ได้เอามาใช้เป็น sex toy นะครับแต่มันจะถูกทำออกมาเป็นครึ่งตัวนะครับผมก็คือเอาหุ่นเนี่ยมาดัดแปลงให้เหลือแค่ครึ่งบนอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็ทำให้เป็นเหมือนกับหุ่นคนธรรมดาและนอกจากนี้เองเนี่ยตุ๊กตายางในสมัยนั้นนะมันเป็นตุ๊กตายางเป่าลมนะครับเพราะฉะนั้นเองมันทำให้หน่วย CIA เนี่ยสามารถเคลื่อนที่พกมันไปได้นั่นเองครับแบบว่าไม่ได้จำเป็นต้องขนไปทั้งหุ่นเลยทำให้มันแฟบแล้วค่อยไปเป่าลมตรงนั้นเนี่ยก็สบายนะครับผมและทีนี้แหละหน่วย KGB เวลาเขาสอดแนมเขาไม่ได้สอดแนมจากใกล้ๆไงเขาก็สอดแนมจากไกลๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเห็นเป็นเหมือนคนอยู่ในรถเห็นเป็นเหมือนคนอยู่ในห้องไกลๆเนี่ยก็คืออ๋อรู้แล้วว่าหน่วย CIA อยู่ตรงนั้นกล้องสมัยนั้นมันก็ไม่ได้ดีอะไรที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้การคาดเดาอยู่เยอะและพอเห็นรูปลักษณ์เหมือนคนอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับเผลอหันไปทีนึงเอ้าก็ยังอยู่นี่หว่าแต่แท้จริงแล้วนั่นเป็นตัวปลอมนั่นเองนะครับผมตัวจริงเองอ่ะก็ไปทำภารกิจอื่นๆด้วยเวลาที่จำกัดแล้วค่อยกลับมาเปลี่ยนตัวแทนอะไรแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าฟังดูอาจจะเหลือเชื่อนะครับผมแต่เจ้าสิ่งนี้เนี่ยทำภารกิจออกมาได้สำเร็จลุล่วงไม่รู้กี่ภารกิจแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จมากๆเลยและมันก็ได้ขึ้นชื่อนะครับผมจากการที่ทำให้ปฏิบัติการเนี่ยสำเร็จลุล่วงได้ในช่วงเดือนธันวาคมปี 1982 ทำให้แบบว่าโอ้โหทุกคนเนี่ยชื่นชมผลงานนี้กันไปหมดเลยนะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยหุ่นในรุ่นต่อๆมายังมีโมเดลที่แบบว่าหลอกได้เนียนยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็คือสามารถหันหน้าหันซ้ายหันขวาได้ด้วยครับผมแทนที่ว่าจะเป็นตัวนิ่งๆเฉยๆเนี่ยโอ้โหหันไปหันมายิ่งดูเนียนเข้าไปใหญ่เลยมองจากไกลๆเนี่ยเห็นเป็นเหมือนคนหันซ้ายหันขวาได้เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามันก็เหมือนจริงมากๆแล้วล่ะครับและเรียกได้ว่าเจ้า Jack in Box นี้ก็ได้ทำประโยชน์มากมายให้กับอเมริกาในการที่จะจัดการกับการสอดแนมและการติดตามตัวของสายลับ KGB นั่นเองเรียกได้ว่าจัดการหน่วยลับ KGB ได้อย่างอยู่หมัดเลยนะครับผมเจ้าตุ๊กตายางอันนี้และนี่ก็เป็นเรื่องราวสั้นๆนะครับผมที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วเราก็เลยนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้นั่นเองครับเป็นเรื่องราวที่แบบว่าแปลกแต่จริงนะครับผมมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้แต่ก็เกิดขึ้นจริงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ